สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องชมพู่ซากุระน้อยกันอีกเช่นเคยนะคะ เย้เย้เย้วันนี้เราจะทำเรื่อง ครอบครัวแห่งแสนสนุกจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมได้แล้วค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปปลุกลูกก่อนนะเนี่ย ลูกตื่นได้แล้ว ตีห้าแล้วลูกจะหกโมงแล้ว ลูกไปเร็วๆจะได้หวีผมแต่งตัวจะได้ไปเดินเล่นแล้วๆลูก ค่ะ หนูง่วงอะค่ะ โอ้ยเดี๋ยวเขาไม่นอนต่อ วันนี้วันศุกร์แล้วเดี๋ยวก็ได้เก็บที่นอนกลับบ้านแล้วจ้ะลูก ขอได้ค่ะเฮ้ย ไปดีกว่าหนูขออาบน้ำก่อนนะคะ อืมอืมอาบเลยอาบเลยจ้า ทำไมวันนี้ตื่นเช้าจังเลยทุกวันตื่นตั้งแต่ตีห้าโอ้ไม่ใช่หกโมงเช้าไม่ใช่หรอเนี่ย ง่วงจะตายอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวขอเช็คกระเป๋ามาอีกตัวหนึ่งนะทุกคน นี่เดี๋ยวกันแล้วนะกระเป๋าอยู่ไหน เดี๋ยว เอากระเป๋าก่อน มันเป็นกระเป๋าพี่นะทุกคนวันนี้เอากระเป๋าผู้ผู้หญิงจิ๊บ วันนี้กินข้าวกับอะไรอ่ะ คุณแม่คะทำผมให้หนูหน่อยค่ะ จ้าลูกนั่งรออยู่นั่นก่อนนะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ทำผมให้ ค่ะคุณแม่ ไปทำทรงผมหน้ามานะจ๊ะวันนี้ไม่ต้องมาอะไรยากหรอก นะ โอเคจิ๊บจิ๊บเดี๋ยวแม่เขียนตรงนี้ก่อนวันนี้ปล่อยผมไปเลยนะจ๊ะลูกเปียทุกวันแหละไม่ขี้เกียจเปีย ค่ะ งั้นผมอาบน้ำก่อนนะคะคุณพ่อ ว่าไม่ใช่ครับคุณแม่จ้าลูกอาบน้ำนี่เสร็จนะ ครับ เฮ้ยรีบอาบดีกว่าจะได้รีบเสร็จ วันนี้อาบแค่นี้ก่อน เพราะว่าคุณแม่บอกว่าวันนี้ อากาศมันหนาวเกินไปไม่อยากให้อาบ เสร็จแล้วครับ โอเคเสร็จแล้วขึ้นมาเลยจ้าลูกครับ โอเคนั่งรอที่กระจกบานใหญ่นะจ๊ะครับ ไปก็เสร็จแล้ว ลูกเสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวแม่ไปเออทำผมจุกให้ลูกชายก่อน เดี๋ยวนะ จึ๊บจึ๊บเอาเปียตรงโอ้ไม่ใช่มัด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 ก่อน เจอแล้วจ้าเสร็จแล้วนะเด็กๆค่ะครับ เดี๋ยวแม่ลงมารอด้านล่างนะแล้วลูกก็ลงมาด้วยนะ เอาคุณทำอะไรผมกำลังเอออันนี้อยู่ จุ๊บจุ๊บ อ้าวพี่คะ อะไรจ้ะน้องลงไปด้านล่างกันเถอะค่ะจะได้กินอาหารวันนี้กินกับแกงปลาแล้วจ้า ครับ น้องชาย วันนี้กินกับตัวนี้นะคะคุณพ่อวันนี้กินกับอะไรครับ วันนี้กินกับ อะไรนะ วันนี้กินกับข้าว กินเป็นแกงปลาที่น้องบอก กินเลย หนูกินด้วยค่ะคุณพ่อ ผมไม่ชอบเท่าไหร่ครับผมขอกินนิดเดียวนะครับ อืมกินก็กินให้มันได้ก่อน ถ้าเกิดกินเสร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้พ่อรีบไปรับเลยค่ะ ครับ เดี๋ยววันนี้กินกับทำไมพี่ไม่ไปนั่งตรงนี้คะ เอ้ยพี่จะมาทำไมที่ร้านอาหารคาเฟ่นี้ล่ะเนี่ย มาจ้าทุกคนเดี๋ยวพี่นั่งที่เดิมพี่ไม่ชอบปลาเท่าไหร่อ่ะ พี่ ไม่อยากกินปลา งั้นหนูกินนะ โอเครีบกินนะพี่ไม่ชอบจริงๆแต่ว่าแม่ก็ชอบอยู่แต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ งั้นแม่กินนิดนึง จุ๊บจุ๊บ คุณถ้าเกิดวันนี้ไปส่งลูกด้วยนะ โอเคค่ะคุณเดี๋ยวผมกินก่อน แม่ผิงไฟนั่งเล่นที่นี่ก่อน อ้าวใครปิดแอร์แม่นี่แล้วใครบอกให้แม่เอาแอร์มาติดในบ้านคะ เออเออไม่เป็นไรหรอก ไปเถอะจ้าลูกรีบไปโรงเรียนนะ จะได้รีบกลับมา ค่ะ สวัสดีนะคะคุณแม่ จ้าลูกไป ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเปลี่ยนชุดไปทำงานก่อนเออวันนี้ไม่ต้องอาบน้ำหรอกวันนี้อากาศหนาวเกินไป ไป ไปเด็กๆหกโมงเช้าแล้วไป อืมเดี๋ยววันนี้จะได้ไปโรงเรียนเดี๋ยว เออวันนี้นะเดี๋ยวพ่อนะจะรีบมารับเลยเพราะว่าเมื่อวานพ่อติดงานด่วนพ่อก็เลยไม่ได้มารับ เออช้า พ่อก็เลยมารับช้านิดหน่อย เออวันนี้นะ พ่อ จะพาเด็กๆไปเลี้ยงข้าวด้วยนะเลี้ยงข้าวที่ไหนเหรอคะคุณพ่อ แต่พ่อไม่บอกเอานี่มันไฟเขียวสองข้างทางนะเนี่ย ถ้าเกิดเราไปฝั่งนู้นแล้วเข้ามาฝั่งนี้นะเป็นป้างแน่เลยพ่อจะบอกให้ โอ้ น่ากลัวจังเลยนะคะคุณพ่อ ไม่ใช่ไงจ๊ะลูก ไปใกล้ถึงแล้วนี่จึ๊บจึ๊บ ไอ้แกสุดหล่อมาแล้ว ไปลูกเดี๋ยวพ่อไปทำงานเดี๋ยววันนี้พ่อรีบมารับเลยนะ ค่ะ ครับบ๊ายบายครับจ้าลูก เฮ้ย เฮ้ย ไป งั้นเราไปทำงานเลย อืมวันนี้กินกับแกงปลาพรุ่งนี้กินกับแกงหน่อไม้ จะได้อร่อยอร่อย เฮ้ย เอ้ยลองไปดูไฟเขียวสองข้างทาง น่ากลัวชะมัด ไป เลยดีกว่า วันนี้ทำงานดีกว่าเอ้ย จะถึงแล้วโอ้ยทำไมวันนี้ เราจะกลับบ้านดีกว่า เจ๊เดินข้ามถนนนี่นะ จะกลับบ้านก่อน เฮ้ย จะไปสวัสดีหัวหน้า เอาสวัสดีจ้าหัวหน้าอ้อยจ้าจ้า วันนี้เปลี่ยนห้องทำงานนะ ห้องใกล้ๆห้อง ตรงนั้นแหละใกล้ๆห้องอะไรนะ ไม่ได้ทำงานห้องนี้ไม่ได้ทำงานห้องนี้ผมแค่มาดูห้องทำงานของตัวเองเฉยๆเอาจะไปไหนล่ะเขาเปลี่ยนห้องทำให้ฉันแล้ว อยู่ใกล้ๆกับหัวหน้าเลย หัวหน้าสีพง เอาสวัสดีจ้าเพื่อนๆเอาสวัสดีเธอชื่ออะไรเหรอ เอาก็เคยเจอกันอยู่นี่ไงฉันชื่อจ่อยไงจำไม่ได้เหรอ จำได้จำได้อ๋อ ดูหน้าก็รู้แล้วแค่แกล้งเฉยๆเจ็ดโมงเช้าแล้ว เดี๋ยววันนี้นะฉันน่ะ ว่าโอ้ เธออันนี้มันไม่ได้เข้า Google นี้เข้าตรงนี้จึ๊บจึ๊บเดี๋ยวเอาให้ดูนี่นี่นี่อ๋ออ๋อขอบคุณขอบคุณ เออจึ๊บนี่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 ส่งนี่เลย เดี๋ยว เออเดี๋ยวก็ใกล้เสร็จแล้ว ตอนนี้ฉันว่าฉันน่ะ จะไปนี้นะ วันนี้แฟนฉันบอกว่าแฟนเธอจะมารับนะ อ๋อจริงด้วยเออบ้านเธออยู่ไหนเหรอก็อยู่ใกล้ๆที่ทำงานฉันนี่แหละ อืมแล้วบ้านเธอล่ะอ๋อก็อยู่ตรงนั้นแหละฝ้ากันตรงนั้นเจ็ดโมงเช้าแล้ว ไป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 เร็ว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  จุ๊บจุ๊บ เออ เออนั่นไงห้องเราสีชมพู ครูคะครูขาขออนุญาตเข้าห้องค่ะจ้า วางกระเป๋าดีกว่า ไปดีกว่า วันนี้ครูบอกว่าจะให้ เรานั่งเพราะว่าเมื่อวานเรานั่งเออเราได้ เต้นเหนื่อยมากเลยเพราะว่าเราอะ จะนั่งแล้วทีนี้ครูบอกว่ายังไม่ให้นั่งเราก็เลยไม่ได้นั่งเลยเมื่อวาน เดี๋ยวก่อนเฮ้ยนั่งกินกาแฟจนถึงตอนนี้เลยเหรอเนี่ย ต้องปิดไว้ก่อนเฮ้ยเสียดายกับข้าวที่ลูกกินจังเลย ฉันขอซดกินก่อน เฮ้ย เก็บจาน เฮ้ย จำไม่ได้เลยว่าจะต้องทำอะไรต่อ นั้นก็ขอ เดินเล่นแถวๆนี้ก่อนดีกว่า เจ้าแมวเหมียวโอ้โหอึแตกอีกแล้วเหรอ ไปไปอาบน้ำไป ยัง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  ไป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 นอนนั่งมนกันเจ้าแมวเหมียว ไปไป เดี๋ยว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 ก่อนเจ้าแมวยัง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  ไปดีมาทำไมถึงไป เดี๋ยวง่วงแล้วเนี่ยทำไมไม่ไปนอนของตัวเอง ไป โอ้ยฉันจะไปนอนที่นอนแมวทำไมเนี่ย ไอ้แมวเดี๋ยวนี้เลย ไปนอนอะไรตรงนู้น ที่นอนเด็กโอเคนะเดี๋ยวไปนั่งเล่น ว่าคงไม่ได้นั่งเล่นต้องมีทำความสะอาดนอกบ้านนะเนี่ย ปิดไว้เลยเพราะว่าตรงนั้นมีแอร์กับพัดลมอยู่ เจ้าแมวคงจะสะบั้นหนาวเลยเพราะว่ายังมีผ้าห่มไว้ให้อยู่เฮ้ย นั่งเล่นชมวิวดีกว่าอุ้ยมีวัววัวใครล่ะเนี่ย